นีน่านะคะ เป็นผู้ดำเนินรายการ เราจะมาเปิดดวงนะคะสำหรับคนที่เกิด 7 วันในรอบรายเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ สำหรับแฟนคลับนะคะ คุณหมอก็จะทำเป็นคลิปรายเดือนก็เข้ามาติดตามนะคะ ดูดวงฟรีกันได้นะคะเป็นรอบรายเดือน อันนี้วันนี้จะมาเปิดดวงสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ ในเดือนมิถุนายน ก่อนอื่นคุณหมอขอแนะนำเป็น นะคะอัญมณีเสริมดวง 12 ราศีนะคะ มีชิ้นเดียวในโลก อันนี้เป็นกำไลนพเก้านะคะ เสริมดวงนะคะ เสริมอำนาจวาสนาบารมีนะคะ แก้ดวงตกมีเคราะห์ผีเข้านะคะ โดนน้ำมันพายโดนเสน่ห์นะคะ หรือว่าลมเพลมพัดก็มาบูชาไป อันนี้ก็เป็น อ c เซสซอรี่นะคะ เป็นกำไลนาคราชมีชิ้นเดียวในโลกนะคะ แล้วก็จะมีเป็น แหวนนะคะ แหวนนพเก้าเสริมดวง นะคะ เสริมดวง แล้วก็จะมีเป็นแหวนนาคราชนะคะ มีชิ้นเดียวในโลกใครที่สนใจเช่าบูชานะคะ ก็สามารถ ดูทาง Facebook นะคะ หรือว่าทักไลน์หมอนีน่ามาเลยค่ะ โอเคค่ะ อันนี้เป็นไพ่พระพิฆเนศนะคะ เป็นลิขสิทธิ์ทรัพย์สิทธิ์ทางปัญญานะคะ หมอนีน่าเป็น คนคิดและออกแบบไพ่นะคะ ด้วยตัวของหมอนีน่าเอง อันนี้เป็นคนทำเองทุกอย่าง คุณหมอขอเชื่อมจิตไปที่ไพ่นะคะ ค่ะ เราได้เชื่อมจิตไปที่ไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะสำหรับ ท่านที่เกิดวันเสาร์เนาะใน ปี 2559 ในรอบเดือน มิถุนายนนี้นะคะ วันเสาร์ เนี่ย ช่วงนี้นะคะ ในเดือนนี้ห้ามลงทุนเนาะ ห้ามลงทุนเนาะงดลงทุนทุกรูปแบบเลย อยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆไปก่อน นะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์ นะ แล้วสุขภาพในช่วงนี้ต้องพักผ่อนดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ อาจจะไม่สบายเป็นไข้เจ็บเนื้อเจ็บตัวเนาะไข้ขึ้นนะสุขภาพ แล้วก็วันเสาร์นี้ยังไม่ควรเริ่มต้นกิจการหรือลงทุนในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ แล้วก็ช่วงวันเสาร์เนี่ยคุณมีโอกาสเนาะโดนคนใส่ร้ายป้ายสีจาริษยานินทาสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ เนาะเพื่อนร่วมงานนะคะ มีปากเสียงกระทบกระทั่งกันในรอบเดือนมิถุนายน อันนี้ก็อย่าใส่ใจ นะคะ ก็คิดว่าเราทำดี ได้ดีนะ แล้วก็วันเสาร์นี้ต้อง ระมัดระวังนิดนึงสำหรับ ดวงวิญญาณที่ไม่ดีเนาะสัมภเวสีติดตาม อันนี้ต้องมาบูชานะคะ เป็นกำไลนาคราชจะได้เสริมดวง นะ ป้องกันคุณไสยมนต์ดำพูดผีปีศาจ อันนี้คุณจะโดนพวกคุณไสยนะ มีโอกาส กลางค่ำกลางคืนก็อย่าออกจากบ้านเนาะ ต้องระมัดระวังสิ่งที่ไม่ดีอยู่ แล้วก็วันเสาร์เนี่ยถ้าจะให้ดีเลยก็ ทางสามแพร่งให้ไปไหว้นะเอาของไปวางเป็นกระทงข้าวกระทงกลับก็จะเป็นการให้ทานกับสัมภเวสีเนาะดวงก็จะดีขึ้น เนาะเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านก็ให้ไปทำจะเป็นการเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ทุกวันพระก็ให้มีน้ำมีข้าวมีกับขนมหวานนะไหว้เจ้าที่เจ้าทางดวงท่านก็จะดีจะเปิดขึ้นสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ นะคะ ส่วน วันเสาร์เนี่ยคุณมีเกณฑ์การตัดสินใจหลายเรื่องในเดือนมิถุนายนนี้นะอาจจะตัดสินใจ เปลี่ยนงานเนาะเบื่อหน่ายที่ทำงานเบื่อหน่ายคนรอบข้าง เนาะอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะออกจากงานสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ในเดือนมิถุนายนเนี้ย คุณมีโอกาสที่จะกระทบกระทั่งมีปากเสียงกับคนรอบข้างสูงมากเนาะก็อยู่เฉยๆสงบปากสงบคำไปก่อนแล้วก็ผู้ที่มีวันเสาร์เนี่ย คุณก็คิดอยู่เนาะว่าจะ มีการเริ่มต้นงานใหม่ๆนะถ้าเกิดว่า คุณเนี่ย ไปสมัครงานคุณก็จะมีโอกาสได้งานใหม่ๆสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์เนาะเพราะคุณได้ไพ่พระขันธกุมารถือธง หมายถึงการงานเนี่ยถึงใครจะว่านะคะเราแต่ว่าท่านเกิดวันเสาร์เนี่ยก็เป็นดวงที่มีเทพคุ้มครองนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่อันนี้เป็นไพ่ขันธพระขันธกุมาร อันนี้ก็ถ้ามีโอกาสเนี่ย ถ้าเราตัดสินใจเนี่ยต้องเด็ดขาดคนวันเสาร์นี้ต้องเด็ดขาดจะทำก็ทำจะไม่ทำก็ไม่ทำ เนาะต้องจริงจังนิดนึงสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์เนาะถ้า ก็คิดอย่างเดียวเนาะอันนี้อยากจะให้แนะนำคนวันเสาร์ไปทำบุญนะแล้วก็แผ่เมตตากับสัมภเวสีเจ้าที่เจ้าทางวิญญาณที่ไม่ดีกรวดน้ำอุทิศไปให้เนาะดวงท่านก็จะดีสุขภาพท่านก็จะดีขึ้น นะคะแล้วก็คนวันเสาร์เนี่ยก็ให้ไปทำบุญสังฆทาน เนาะให้ดวงวิญญาณที่ไม่ดีติดตามมา เนาะผู้ที่เกิดวันเสาร์เนี่ย เดือนนี้คุณมีโอกาสเนาะ เหมือนมีโอกาสเดือนมิถุนายนเนี่ย ต้องระมัดระวังนิดนึง เนาะสุขภาพแล้วก็ให้เสริมดวงเนาะทำบุญลงศพเกี่ยวกับวิญญาณอันนี้ก็จะเป็นการเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ค่ะแต่ว่าการงานเนี่ย อาจจะเริ่มเข้ามาดี มีงานให้ทำมากขึ้นแต่ภาวะการเงินของสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์เนี่ย การเงินน่ะค่อนข้างที่จะใช้เงินเยอะนิดนึงทั้งหน้าไม่ถึงหลังในเดือนมิถุนายนนี้เนาะการเงินอยู่ในสถานการณ์ตึงเครียด เนาะดีไม่ดีเนี่ยต้องระมัดระวังด้วยท่านเกิดวันเสาร์อ่ะโดนเพื่อนมาหลอกลงทุนทำธุรกิจแล้วก็โดนโกงไม่ได้เงินคืนหรือว่าเชื่อใจกัน อันนี้ถ้าใครมาชักชวนไป ทำธุรกิจหรือว่าเป็นนายหน้าหรือว่าไปเป็นคนค้ำอะไรอย่างเงี้ยควรจะหลีกเลี่ยงนะถ้าไปค้ำปุ๊บนี่ไม่ได้เงินคืนจะโดนโกงเป็นคดีความด้วยอยู่เฉยๆดีกว่าเนาะอย่าเข้าไปยุ่งก็โอเคค่ะ ก็เลขนำโชคสำหรับที่เกิดวันเสาร์นะคะเป็นเลข78นะคะ ก็โอเคค่ะก็สำหรับ แฟนๆนะคะก็มาติดตามคลิป YouTube